สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ เก้า พฤศจิกายน เรามาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝากเป็นแค่คลิปเดียวครับ ไม่มี อี พี หนึ่ง ไม่มี อี พี สอง พอตัดไปแล้วตัดไปตัดมาเหลือไปแค่สี่ตัว ทำคลิปเดียวได้ ก็จัดมาฝากครับ สิบดาว สี่ตัว คู่แรกครับ เอสปันยอนกับบียาร์เรอัล คู่ที่สอง แฟรงก์เฟิร์ตกับฮอฟเฟนไฮม์ คู่ที่สาม มาเทเวลกับเซลติก และตบท้ายด้วยแมนซิตี้กับเชลซี ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และก็รบกวนครับ ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย นะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปครับ เอสปันยอนกับบียาร์เรอัล ในศึกลาลิกาสเปนครับ แข่งขันกันตอนตีสอง สนนราคาให้ทีมเยือนบียาร์เรอัลบุกมาต่อที่ปอปาลบห้า แน่นอนครับ เราแค่อ่านชื่อเราก็รู้เลยว่าบียาร์เรอัลนั้นดูดีกว่า ใหญ่กว่า เหนือกว่า แต่ออกมาเยือนเกมนี้ทำไมต่อราคาถูกจัง แถมยังตบลบห้า เจ้ากล้าจ่ายเต็มอีกต่างหาก มันเกิดอะไรขึ้น เพราะอันที่จริงแล้วเจ้าบ้านไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยครับ เจ้าบ้านเอสปันยอนเป็นแค่ทีมอันดับที่สิบหกของตารางมีอยู่แค่สิบสองคะแนน อยู่ในโซนท้ายตารางเลยครับ พร้อมที่จะหล่นไปใน พื้นที่สีแดงตลอดเวลา ในขณะที่ บี แอล แอล ทีมเยือนครับอยู่อันดับที่เก้ากลางตาราง มีอยู่สิบแปดคะแนน คือถ้าดูจากอันดับและคะแนนเนี่ย บี แอล แอล ดูดีกว่า ดูดีกว่าเขาจะรู้สึกว่าราคาประมาณลบห้า มันต่อถูกแบบแปลกๆ มาดูข้อมูลพื้นฐานครับ เอสปันยอนครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่ง เสมอสามแพ้หนึ่ง ถามว่าดูดีไหม ถ้าเทียบกับมาตรฐานเอสปันยอน ถ้าเทียบกับสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ในโซนท้ายตาราง นี่ถือว่าดีแล้ว เพราะแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น ในแง่การลงทุนกำไรสองเกมครึ่งขาดทุนสองเกม หากลบกับหนี้ ก็ยังพอซื้อข้าวกล่องไก่กระเทียมเซเว่นกิน หรือว่าจะเป็นราดหน้าหมูหมัก ก็ได้ หรือจะเป็น ไก่ กะเพราคั่วนะ ก็พอได้อยู่นะ พออยู่ได้ ในแง่ของผลงานโอเคครับ ในแง่การลงทุนก็ใช้ได้อยู่ ส่วนทาง บี แอล แอล ครับ ทีมมีชื่อทีมใหญ่ทีมดัง ผลงานห้าเกมหลังสุดครับ พวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม อันนี้ไม่ดีครับ เมื่อเทียบกับมาตรฐานของ บี แอล แอล แล้วบอกเลยว่านี่ไม่ดี ไม่ปานกลางด้วยออกจากแนวแย่ๆ และหนักไปกว่านั้นคือในแง่การลงทุนพวกเขา ไม่กำไรเลยขาดทุนเรียบนะห้าเกมติด เรียกว่าอันนี้ต้องถึงขั้นกู้หนี้ยืมสินแล้วอ่ากู้หนี้ยืมสินมาใช้หนี้นั่นแหละ ไม่ได้เข้าเนื้อธรรมดาธรรมดานะนะ เพราะนั้นกลายว่าข้อมูลพื้นฐานครับทีมอย่างเอสปันยอลที่มันที่มันก็ดูผลงานธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่กลับดูดีกว่าผลงานของ บี แอล แอล ในช่วงนี้ ในแง่การลงทุนก็เสี่ยงเช่นเดียวกันครับเป็น เจ้าบ้านที่ดูดีกว่า แสดงว่าในส่วนนี้เนี่ยย้อนแย้งกับอันดับและคะแนนในตารางรวมถึงชื่อชั้นทีมแล้วนะ เพราะชื่อชั้นทีมและอันดับเนี่ยเป็น บี แอล แอล ดูดีกว่า สถิติการเจอกันครับห้าครั้งหลังสุดปรากฏว่า บี แอล แอล ชนะสองครั้ง เอสปันยอลชนะหนึ่งครั้งเสมอสองครั้ง ถ้ามองตามเนื้อภาพผลงานต่อผลงาน บี แอล แอล ดูดีกว่าเพราะชนะสองเกม แต่ถ้าวัดกันด้วย ความเป็นเอสปันยอลกับ บี แอล แอล เมื่อเจอกันทีไรเนี่ยก็มักจะเป็น บี แอล แอล ต่ออยู่แล้วราคาต่อมากต่อน้อยก็มักจะเป็นฝ่ายต่อ ถ้ามองด้วยแต้มต่อ สถิติการเจอกันห้าครั้งปรากฏว่าเป็นเอสปันยอลดูดีกว่าเพราะชนะหนึ่งครั้งเสมอสองครั้ง เพราะนั้นในภาพรวมของข้อมูลพื้นฐานเกมคู่นี้ คงต้องบอกว่าเป็นทีมโซนท้ายอย่างเอเวอร์ตันดูดีกว่านะครับ มาส่องพูดูแฮนดิแคปบรรดาห้าเจ้าทอมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าในส่วนของรางฝาภูครับมาดีมาแรงเลย ปรับลดลงในช่องเจ้าบ้านลดลงหมดเลยปรับลดลงหมดเลยในช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือน หรือสรุปง่ายๆครับว่าเจ้าทั้งห้าราย คาดการว่าเกมนี้เจ้าบ้านไม่ชนะก็เสมอ ไม่แพ้ แฮนดิแคปในราคาทีมเยือนบุกต่อปอปลาลบห้า เรทนี้ก็จ่ายต่ำทางฝั่งบอลต่อออกไปครับจ่ายต่ำทางฝั่งบอลรองเจ้าบ้านสี่ราย ในขณะที่ฝั่งฝั่งบอลต่อนอกบ้านปรับเพิ่มขึ้นสามปรับลดลงสอง เพราะเพราะฉะนั้นเอาแบบหลักๆเห็นเห็นเน้นๆ คือเจ้าชื่อว่าเกมคู่นี้ เอสปันยอนจะชนะหรือเสมอพร้อมกินราคาแฮนดิแคปที่เป็นบอลรองปอปานี้สำเร็จด้วย บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ส่วนรองไอ้นกแก้วเอสปันยอนครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นส่วนสิบดาวตัวแรก คู่ต่อมาครับเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปแฟรงก์เฟิร์ตกับฮอฟเฟนไฮม์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แข่งขันกันตอนตีสองครึ่ง สนนราคาให้เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตเป็นต่อที่ครึ่งลูกลบสิบ แฟรงก์เฟิร์ตและฮอฟเฟนไฮม์ก็จัดว่าเป็นทีม อยู่ในพื้นที่ไม่ห่างไกลกันนักนะ ปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ห้าของตาราง มีอยู่ยี่สิบสามคะแนน ในขณะที่ทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ อยู่อันดับที่เก้านะมีอยู่สิบแปดคะแนน นี่คือแฟรงก์เฟิร์ตกับฮอฟเฟนไฮม์ในข้อมูลเบื้องต้น ผลงานห้าเกมล่ะห้าเกมหลังสุดครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะสี่แพ้หนึ่ง ชนะสี่แพ้หนึ่งถือว่าดีครับ และเกมที่แพ้นั่นยังเจ็บในใจไม่หายเลย เพราะว่าวันนั้นมั่นอกมั่นใจว่ายังไงแฟรงก์เฟิร์ตก็จะไม่แพ้ดอร์ทมุนด์คาบ้าน แล้วมันก็แพ้นะ โอ้โห เป็นอะไรที่สิบดาวหยิบแม่นแม่น ห้าเกมหลังแฟรงก์เฟิร์ตชนะสี่เกมแพ้หนึ่งเกมหยิบเอาเกมที่แพ้ขึ้นมาเป็นสิบดาวเฉย แพ้ดอร์ทมุนด์เฉยเลย แต่ละไม่เป็นไรผ่านแล้วก็ผ่านไปครับ วันนี้ต้องบอกว่าข้อมูลพื้นฐานห้าเกมแรกแฟรงก์เฟิร์ตดูดี ชนะชนะสี่แพ้หนึ่งในแง่การลงทุนก็ดูดี กำไรสี่เกมขาดทุนหนึ่งเกม ทางล้มกบหนี้แล้วนั่ง เอ็ม เค ได้ กินหรูอยู่สบายได้ นะ ก็เรียกว่าฟู่ฟ้าพอตัวสำหรับแฟรงก์เฟิร์ต ในขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันแต่ไม่ดีมากเท่าแฟรงก์เฟิร์ต แต่ก็ดีแหละ ถ้าเทียบกับความเป็นฮอฟเฟนไฮม์นะ ในแง่การลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนสามเกมห่างลงกบนี้แล้วก็ยังบาดเจ็บเข้าเนื้อ เพราะนั้นแน่นอนครับจากข้อมูลพื้นฐานห้าเกมหลังสุดและการลงทุนแฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่า อาจต้องรวมถึงอันดับและคะแนนในตารางปัจจุบันด้วย สถิติการเจอกันห้าครั้งหลังสุดก็ปรากฏว่าแฟรงก์เฟิร์ตชนะสามครั้ง แพ้หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งก็โดยรวมเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่ดูดีกว่าเช่นกัน เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานยกให้แฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่าฮอฟเฟนไฮม์ มาส่องพูดูแฮนดิแคปจากบรรดาห้าเจ้าท็อป มองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไร วันนี้เจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตจะปรับราคาลดลงหมดเลย ห้ารายลดลงมาเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นหมดเลย เน้นเน้นที่ช่องเจ้าบ้านชนะชัดเจนมาก แฮนดิแคปครึ่งลูกแน่นอนบอลชนะมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ ซึ่งในราคาครึ่งลูกนี้ก็ตอกย้ำด้วยเจ้าสี่รายปรับราคาลดลง ในขณะที่บอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้งห้าราย เพราะนั้นภูแฮนดิแคปก็ยืนอยู่ฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านบอลต่อ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่แฟรงก์เฟิร์ตอีก เพราะนั้นวางต่อแฟรงก์เฟิร์ตครับ นะอยู่ต่อแฟรงก์เฟิร์ตนี่แหละเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองครับ มาคู่ที่สามครับจะไปอย่างรวดเร็วนะเพราะมีทั้งสี่คู่ ไม่ใช่ว่ากลัวฟังนานนะกลัวพูดไม่ไหวมันเยอะ เช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปนะครับเป็นเกมระหว่างมาเธอร์เวลกับเซลติก ในศึกพรีเมียร์สกอตแลนด์แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้ทีมเยือนเซลติก บุกกันต่อที่ลูกครึ่ง สถานการณ์ในตารางสกอตแลนด์นะครับเจ้าบ้านมาเธอร์เวลอยู่อันดับที่เก้าของตารางมี สิบหกคะแนน ส่วนเซลติกจ่าฝูงมีอยู่สามสิบหกคะแนน ทิ้งห่างจากทีมที่ตามมาอย่างเรนเจอร์เจ็ดคะแนน นี่คือสิ่งที่เป็นไปในตารางลีก ผลงานของมาเทเวลห้าเกมหลังสุดครับชนะหนึ่งแพ้สี่ แน่นอนมันไม่ดี ในแง่การทุนกำไรเกมเดียวขาดทุนสามเจ้าหนึ่งแน่นอนหากลบกับหนี้แล้วก็ขาดทุนยับ ไม่ดีทั้งคู่ทั้งผลงานทั้งการลงทุน นะอันดับและคะแนนในตารางก็เป็นรองอย่างเห็นเห็นอยู่แล้ว ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดของเซลติกชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ก็ถือว่าดี แต่ในแง่การลงทุนไม่ดี กำไรเกมเดียวขาดทุนสี่เกมหากลบกับหนี้แล้วก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน มันฟ้องว่าอะไรครับมันฟ้องว่าตัวเซลติกเอง ในเวลาที่ต้องต่อใส่คู่แข่งก็ต่อแพงและก็มักจะยิงไม่ขาด นะหลายเกมชนะแต่ขาดทุน นะ นั่นคือเซลติกเพราะนั้นคู่นี้ถ้าเทียบกันผลงานต่อผลงานเนี่ยห้าเกมต่อห้าเกมเซลติกดูดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าในแง่การลงทุน ก็จะบอกเลยว่าย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ทีมหนึ่งก็แพ้แฮนดิแคปเป็นประจำ มันแทบจะไม่กำไรเลยอีกทีมหนึ่งก็ยิงไม่ผ่านไม่ขาดต่อแพง สถิติการเจอกันล่ะ ห้าเกมหลังสุดปรากฏว่าเซลติกเก็บกินเรียบ เก็บกินเรียบเลยทั้งห้าเกมชนะหมดเลย และมีสามเกมที่กินแฮนดิแคปราคาลูกควบเท่าเกมนี้ได้เอ้ยลูกครึ่งนะลูกครึ่งเท่าเกมนี้ได้ เพราะนั้นอย่างไรก็ตามเช็คข้อมูลพื้นฐานแล้วทั้งหมดทั้งอันดับและคะแนนในตารางเกมเหย้าเกมเยือนผลงานห้าเกมการลงทุนสถิติการจัดการ ยังคงเป็นจ่าฝูงเซลติกที่ดูดี กว่าแน่นอน มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับวันนี้บรรดาห้าทศมองเกมคู่นี้ ไว้อย่างไร ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมอีกคู่หนึ่งที่ดูจากค่อนข้างขาดขาด อยู่คือมันเอียงเอียงข้างชัดเจนมาก ราคาพูก็เลือกทีมเยือนปรับราคาลดลงหมดเลยทั้งห้าราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นหมดเลย ไม่มีอะไรย้อนแย้งนะทีมเยือนเต็มๆโดยแฮนดิแคปลูกครึ่งแม้จะเป็นทีมนอกบ้านไปต่อทีมในบ้าน แต่เจ้ายังปรับราคาลดลงหมดเลยในฝากฝั่งเจ้า ทีมเยือนบอลต่ออย่างเซลติกลดลงหมดเลยห้าราย ในขณะที่ช่องทีม เจ้าบ้านบอลรองปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้าราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่ฝั่งเซลติก ทั้งชนะทั้งกินราคา บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูดีกว่า วางใส่ต่อเซลติก จัดไปเป็นของแพงของดีครับ เป็นทีเด็ดติดดาวตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สามเซลติกครับ ปิดท้ายแล้วนะครับสำหรับในค่ำคืนวันพุธที่เก้านี้ ตัวสุดท้ายครับเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แมนซิตี้กับเชลซี บิ๊กแมตช์ในศึกคาราบาวครับหรือลีกคัพอังกฤษแข่งขันกันดึกสุดตีสาม สนนราคาให้แมนซิตี้เป็นต่อที่ลูกควบลบห้า เกมคู่นี้คงไม่ต้องดูอันดับและคะแนนในตารางนะ ที่ไม่ดูเพราะว่าทั้งสองทีมต่าง rotation ทีมผสมทีมลงมา มากน้อยก็แล้วแต่การคาดการณ์ของทางกุนซือ เพราะนั้นมันไม่ใช่ชุดหลัก ไม่ใช่ชุดหลักชุดใหญ่ที่เล่นในเกมลีก เกมนี้จะเป็นการวัดกันถึงส่วนผสมที่มันลงตัวหรือไม่ลงตัว ใครจะดูดีกว่ากัน ผลงานห้าเกมหลังสุดของแมนซิตี้จริงๆแล้ว อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นชุดผสมลงเล่น ในขณะที่ห้าเกมที่ผ่านมานั้นเป็นชุดหลักชุดใหญ่หมดเลย มันก็วัดไม่ได้เต็มร้อยหรอกแต่ก็เอาแหละ มาบอกกล่าวแล้วสิบกันสักนิดหนึ่งนะผลงานห้าเกมหลังสุดของแมนซิตี้คือชนะสี่เสมอหนึ่ง ในแง่การลงทุนในแง่ผลงานดี แต่ในแง่การลงทุนไม่ดี เพราะในแง่การลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ห่างลบกับนี่แล้วเจ็บเนื้อเจ็บตัว ส่วนเชลซีห้าเกมหลังสุดก็ประมาณเดียวกันครับ คือเอามาอ้างอิงลำบากหน่อยนะ เพราะว่าเกมนี้เชลซีก็ rotation ทีมเพียบ แต่ที่เอามายกมาฝากห้าเกมหลังเนี่ยเป็นเกมลีกกับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นจัดเต็ม ผลงานคือชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองก็อยู่ในดีปานกลาง ในแง่การลงทุนก็ไม่ดียิ่งกว่าแมนซิตี้ซะอีกเพราะกำไรแค่เกมเดียวขาดทุนไปสี่เกมนะเข้าเนื้อมีบัตรเครดิตก็รูดกันสนุกอ่ะ เพราะนั้นถ้าเทียบกันผลงานต่อผลงานเอาตามเนื้อหาตรงนี้เลยนะ แน่นอนแมนซิตี้ดูดีกว่า ในแง่การลงทุนแย่ด้วยกันทั้งคู่แหละ แต่แมนซิตี้แย่น้อยกว่า ประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นสถิติการเจอกันห้าครั้งที่ผ่านมาปรากฏว่าแมนซิตี้ชนะสองครั้ง เชลซีชนะสามครั้งเป็นเชลซีดูดีกว่า และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ จะสังเกตว่าที่ผ่านมาเกมคู่นี้เจอกัน ก็มักจะต่อกันแค่ครึ่งลูกหรือครึ่งลูกไม่เกินหนึ่งเมตรอะสกอร์ที่ผ่านๆมามันก็ยิงกันไม่เคยขาด แมนซิตี้ชนะเชลซีก็ชนะแค่หนึ่งศูนย์ เชลซีชนะแมนซิตี้ก็แค่หนึ่งศูนย์หรือสองหนึ่ง คือจากสถิติเนี่ยมันฟ้องหรือว่าไม่ขาด แต่ตัวแฮนดิแคปย้อนกลับไปเมื่อสักครู่จะเห็นว่าแมนซิตี้ต่อถึงลูกควบ นั่นหมายความว่าบอลรองมีโอกาสกินราคาแบบเต็มๆนะ แต่ทำไมยังเปิดมาได้ล่ะ ลูกควบลบห้า เจ้าก็รู้ทั้งรู้นะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่ามันมันออกแนวนี้ ที่ย้ำว่าเจ้ารู้เพราะเจ้าก็เปิดราคาคู่นี้บอกแล้วครับ ไม่เคยเกินลูก แต่วันนี้ทำไมมาลูกควบ เหมือนตั้งใจเปิดราคามาให้แพงแล้ว ให้คนเอียงไปสวนอะสวนเชลซี อย่างแย่ก็แพ้เม็ดเดียวกินครึ่ง อารมณ์ประมาณนี้เลย เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐาน ผมยกให้สองทีมนี้สูสีนะ มาสองพูดูแฮนดิแคป บรรดาห้าเจ้าท็อปมองเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไร เป็นอะไรที่น่าแปลกใจครับ วันนี้เจ้าเรื่องช่องบ้านแมนซิตี้ลดลงหมดเลยครับทั้งห้าราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นหมดเลยครับ มั่นใจว่าแมนซิตี้จะชนะในเกมนี้ แต่ที่ดีไปกว่านั้นคือราคาลูกควบเนี่ย ไอ้ที่บอกแล้วว่ามันเจอกันทีไรมันชอบชนะแค่เม็ดเดียวอ่ะ วันนี้มันต่อลูกควบมันตั้งใจให้ไปลองอ่ะ แต่วันนี้เลยราคาลูกควบห้าเจ้าท็อป เลือกข้างทางฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย กลายเป็นเชื่อใจเจ้าบ้านแมนซิตี้ว่าจะยิงขาดได้ในเกมนี้ซะอย่างนั้น พูก็ชี้แฮนดิแคปก็ชี้อยู่ในทิศทางเดียวกัน กล้าชี้ขนาดนี้ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่อย่างที่ร่ายมา ต้องกล้าต่อครับ ต่อแมนซิตี้ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวสุดท้ายครับ เชื่อว่าวันนี้ แมนซิตี้จะชนะเชลซีแบบขาดลอย นะ อยู่ต่อแมนซิหรือถ้าแย่ที่สุด อ่ะ เอาแบบแย่ที่สุดเลยก็ต้องชนะสักหนึ่งศูนย์หรือสองหนึ่ง ใครอยู่แมนซิตี้ก็บาดเจ็บแค่ครึ่งเดียว แต่เมื่อมีลุ้นกินเต็ม กำไรเห็นเห็นแบบนี้ ก็ยังต้องย้ำว่าแมนซิตี้ครับ และนั่นคือสิบดาวสี่ตัวในค่ำคืนวันพุธนี้ ขอให้ท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ